บายดีเฮ็ดแบบนี้สบายดี
น้องเบลู
สบายดีเนี่ย
สบายดีไหมลูก
<laughs> มือแก่ นี่เฮ็ดแบบนี้นี่
สบายดี
สบายดีน้องดวงตา สบายดี ขนมอะ เอาขอบใจรู้ป่ะนี่ขอบใจเฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดแบบนี้ โอเคเฮ็ดแบบนี้ เอาอีก โอ้แล้วน้องฝนเนี่ยน้องฝนเมื่อบ้านหรือยัง
เมื่อแล้ว
เมื่อละ ตอนนี้ให้น้องดวงตาเนี่ย ขึ้นมาที่ตากล้องขึ้นมานั่งที่ตรงนี้
อันเมื่อนั้นเขาลงไปเอาเครื่อง ลงไปเอาเครื่องเราก็กลับขึ้นมา
โอ้ เข้าที่เรากำลังกันนึ่งกำลังมาก็เป็นบ่อเพื่อนเนี่ยสีให้ <laughs> หงสีหงสีบ่อเพื่อนก็เจ้าก็เจ้าเสียมากเอาไปสีอยู่หั่นเพราะว่าสีอยู่หั่นเราได้ห้ามพร้อมเด้สามครอบครัวมีแต่พี่น้องก็เจ้ามาเลยพี่น้องกันมาเลยสามสามครอบครัวอยู่นี่อยู่อันเทิงคู่พุ่นก็มีครอบครัวหนึ่ง
เดี๋ยวเวิลโต๋ก็จะพาพี่น้องลงไปที่หมู่บ้านอยู่ลุ่มพุ่นเลยพี่น้อง เป็นคนเฮือนเล็กๆอยู่ลุ่มพุ่นเลย ทางก็ถือว่าคักพอสมควรพี่น้องเอ้ยเฮามาหน้าฝนนี่ว่าทางมัน บ่เป็นห้องเป็นเหวนี่ถือว่าคักเลยพี่น้องเอ้ย เริ่มออกขี้ฝุ่นไปแล้วฝนบ่ตกหลายมื้อก็ออกขี้ฝุ่นไปแล้ว ทางที่อาจจะไปต่อก็อยู่ลุ่มพุ่นพี่น้องแต่ว่าเขาเข้ามาอย่างนี้นั่นเองก่อนพี่น้อง เพื่อนว่าอยู่ในมีหมู่บ้านว่าซั่นพี่น้องเดี๋ยวว่าตัวจะ อ่านำมาเพิ่นเข้าไปเบิ่งว่าเป็นแบบใดพี่น้อง นี่เป็นใดก็เข้าไปเบิ่งนำกัน โอ้โห โอเคพี่น้องเดี๋ยวว่าตัวก็ได้ขอ อ่าปิดกล้องนิดนึงก่อนพี่น้องไงทางมันลำบากนะพี่น้องนะมันอันตราย เดี๋ยวนี้นั่นก็เอารถมาฮอดวันนี้แล้วพี่น้องไง ย่างไปเอาวะ
ย่างเอา ย่างเอามันบ่ได้เลยฮะบักทางบักสัน
โอ้
มีบักหินนี่
เดี๋ยวบ่โตก็จะพาพี่น้องลงไปที่ อ่าหมู่บ้านอยู่ลุ่มพุ่นเลยพี่น้องไง หมู่บ้านที่ตั้งอยู่ลุ่มพุ่นเลย มีสามครัวเรือนนะพี่น้องนะมีสามครัวเรือนอยู่เท่านั้นเลย
เออแม่นละสาม
บ่โตจะพาพี่น้องไปเบิ่งว่าเป็นแบบใดพี่น้องไงเราท้าไปเบิ่งกันได้อพี่น้องเดี๋ยว จะลงไปทางนี้พี่น้องรถรถลงไปบ่ได้ย่างเอาพี่น้องไง นี่เป็นแต่นั้นก็เราท้าไปเบิ่งกัน
เที่ยวน้ำคนมื้อนี่ มาแต่ละเที่ยวแล้วบ่ฮอดจักเทื่อ เป็นได้ดวงตาอยู่ลุ่มก็ได้ น้องดวงตา อายุประมาณแปดเก้าปีนี่แหละแต่ว่าบ่เรียนหนังสือนะ บ่เคยเรียน บ่เรียนก็บ่เรียน
ใกล้จะฮอดแล้วพี่น้องใกล้จะฮอดหมู่บ้านแล้วทางที่ลงมาก็ถือว่าบ่ธรรมดาพี่น้องก็ถือว่า
ของคนลาวเด้อ
ลำบากพอสมควร
ก็สิแตกต่าง
ปกติบ่โตก็จะพาพี่น้องไปเที่ยวชมหมู่บ้านชนเผ่าอิวเมี่ยนชนเผ่าม้งพี่น้องไงแต่มื้อนี้นั้นบ่โตก็สิพาพี่น้องไปเที่ยว ชมหมู่บ้านของชนเผ่าลาวพี่น้องไง เป็นเรือนของคนลาว เรือนคนลาวนี่ส่วนหลายจะเฮ็ดเป็นเรือนยกพื้นพี่น้องไง เรือนยกพื้น
อันนี้
บ่โตก็หามาเป็นเทื่อแรกพี่น้อง
นะบ่โต ตอนนี้ปลูกมักสลีงามเด้
งามงาม
บักบักนี่ไง โอ้น้องดวงตาเล่นมาแล้วบ่
หาอยู่ติดกับแคมห้วยแบบนี้ก็ถือว่าคักพี่น้องไงเลี้ยงไก่เลี้ยงหมู ปลูกพืชปลูก ผักเนาะพี่น้องก็ถือว่าคักกันเลย ฮอดแล้วพี่น้องไง
อันเบิ่งอันเบิ่งจากอันต้นนั้นมากอัน มักส้มมันนะเนาะมักมักพุกเนาะ
แม่นมักพุกภาษาไทยเอิ้นส้มโอบ่
เออส้มโอ เบิ่งจากต้นมักส้มโอเบิ่งใบเขามางามกำลังดอก พอต้นมะฮุ่งนี่ก็หลายปีแล้วได้
โอ้
ต้นตาวน่ะเป็นเลี่ยนๆบนตัวผมด้วย
โอ้เรียนกันไปเลยเนาะ
คันเขาเจ้าบ่อันคันเขาเจ้าบ่อัน บ่ตัดลงนี่แห้งหลาย ป่าตาวได้อยู่นี่ได้
อ๋อ
<laughs> เด้มีแต่ต้นตาวฮะ
แล้วนี่เขาเจ้าเอิ้นเป็นตามุ้ย
ตาวตัวนี้ละตาวขั้นเนาะ
รุ่นสูง แม่นตามุ้ย
ตาวที่บ่อนนั้นเฮามาแกงเฮากินหัวดิบ มันสิบ่แซ่บคือตาวตัวแบบใบมะพร้าวฮะตาวตัวใบใบแบบแบบ ใบมะพร้าวชนิดนั้นละต่างหาก
ใบมะพร้าวนี่เรากินอันมากมันได้แต่ว่าตัวนี้เรากินบ่ได้มากมันน่ะ
เออตัวนี้กินมากบ่ได้
มีแต่ว่าตัว
ตัวใบมะพร้าวเราเวลาเรากินหัวมันหวาน
แม่นๆ
ตัวใบมัน สบายดีน้องมินนี่
สบายดีเด้อสบายดีเด้อให้เดี๋ยวสบายดี
สบายดีเห็นอย่างนี้สบายดี
นกเดดู
สบายดีนี่
สบายดีไหมลูก
<laughs> มือแข็ง
อ่ะเห็นบ่เป็นเออสบายดี
นี่เห็นแบบนี้นี่
สบายดี
สบายดีน้องดวงตา สบายดี
สบายดีไอ้ดวงตาสบายดี
ขนมมะ
เอาเนาะ
เอาขอบใจด้วยป่ะนี่ขอบใจเฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดแบบนี้
ขอบใจ
โอเคเฮ็ดแบบนี้ เอาอีก โอ้แล้วน้องฝนเนี่ยน้องฝนเมื่อบ้านหรือยัง
เมื่อแล้ว
เมื่อละ อันนี้ให้น้องดวงตาเนี่ย โอ้ขึ้นมาที่ตากล้องขึ้นมานั่งอยู่ที่เทิงเลย
นั่งอยู่เทิง
กำลังเฮ็ดหยังอันนี้
นึ่งข้าว
กำลังสินึ่งข้าว
แม่นแหละ
เพิ่นกำลังสินึ่งข้าวท่าลูกท่าผัวท่าพ่อท่าแม่ได้
แม่
พี่น้องเอ้ยนี่อันนี้สิเป็นนายอันขอเบิ่งเที่ยวเบิ่งเงินเบิ่งซ่านนี่เด้อ
โดย
เบิ่งได้เนาะ
เบิ่งได้
นี่เอาโคตรเนื้อคนโต อันนี้ก็สิเป็นในอันมากอันนี้ในอ้อยอันนี้เม็ดเม็ดเม็ดอ้อย บ้านเราเอิ้นอ้อยฝาง แต่ว่าอยู่ไทยบ่ฮู้ว่าเอิ้นอ้อยหยัง อ้อยฝาง ส่วนสิเป็นส่วนส่วนนั้นข้าวฟางกันต่างหาก โอ้อันนี้ก็สิเป็นแนวเครื่องอยู่ของปลูก หมากกระเจี๊ยบนี่นะบางใหญ่ๆหมากกระเจี๊ยบด้วยนี่
มันมันก็เจียบว่าทางบ้านเราเอิ้นว่าเป็นมักทุเรียนซั่น <laughs> มักทุเรียน
หมากใบก็ หมากทุเรศ
คือก็
บ้านเฮาเด็กเอิ้นมักเทะเล
คือทะเลเอ่อแม่น
หมากทั่วเละ อ๋อเจ้าบ้านเจิญหมากทั่วเละ
คันแม่นทุเรียนแม่นภาษาไทย
เดี๋ยว
คันแม่นอยู่ไทยเพิ่นก็เอิ้นมักกะเจี๊ยบ
เขาจะ
แม่ละหมากกระเจี๊ยบที่วัดเขาเขาเอามันลวกกินมันนึ่งกินแล้วมันเมือกเมือกเลยเนาะ
เออ
แม่นๆกินดิบก็ได้เนาะ
เขาเจ้าก็เลยบัก แม่นแม่นได้ อันนี้ไม่อย่างอันนี้
ก็แซ่บหนังงัว
หนังงัว
แม่น
ตากแห้งไว้เนาะอันนั้นหมักบวบโอ้เบิ่งไปหมด
ลวกเอาไว้เฮ็ดแนว
โอ้โหไปเก็บมาได้ไสอันนี้
เก็บมื้อคืนนี้อะไรไต่ให้ให้มินนี่
อืม เก็บแมงจิ้งหรีดให้น้องมินนี่อันนี้แมงจิ้งหรีดธรรมชาติเด้อนี่เด้อ นี่ตัวอ้วนๆนี่เนาะ คันของเลี้ยงกับสีอีกแบบหนึง อันนี้มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ ตัวนี้เป็นของธรรมชาติ อันนี้ก็เป็นผักขมๆนะ เอาเลยตามสบายเลยหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเดี๋ยวเพิ่นซื้อหนึ่งกันหนึ่งข้าว เดี๋ยวเจ้าน้อยเสียวอันมีให้น้องมินนี่ไว้ต้มกินก่อน มาจากมือแล้วสิเจ้าฮะ
มามือเพื่อนเหรอเออแล้วแล้วสงกรานต์เรากันเลย
โอ้มันมาตั้งแต่ตอนนั้นพุ่นบ่
แม่
ตอนไปแว่อยู่เฮือนน่ะ ตอนไปแว่เอาเข้าฮะ
เออแม่แหละมาไปต่อ อันมื้อนั้นท่านลงไปเอาเครื่อง ลงไปเอาเครื่องเราก็กลับขึ้นมา
อ๋อ เข้าที่เรากำลังอันนึ่งกำลังมาก็เป็นบ่เพื่อนนี่แหละสีให้ <laughs> หงสีหงสีบ่เพื่อนก็เจ้า
แม่
ก็เจ้าเสียมากเอาไปสีอยู่หั่นเพราะว่าสีอยู่หั่นเราได้ห้ามพร้อมเด้นอกนั้นก็คุ้มกว่า เข้ากับบ่ลง แต่ว่าหงสีหั่นได้แต่สีบดบ่ได้มัน
แม่
อันลูกปืนมันเตะยังบ่ได้ไปแปลงครับ
เออ
เมื่อลูกเมื่อก็เสียวไข่ออกมาไปแปลง โอ้เขาเจ้ากำลังปลูกอันมากยมมาก มีมักม่วง มากอ่าส้ม ส้มโอแล้วก็มากอัน มักส้มเขียวหวาน จักหน่อยมันใหญ่อีกประมาณที่ สองสามปีนี่ก็เป็นห่มมันเลยในแถวนี้นี่ ผู้ทางอยู่เลยนี่
ไม่กลับเป็นมา
เย็นละติ
กำลังบานดอก
กำลังเริ่มเป็นดอกเป็นมากเลยเนาะ ผู้บังเงาะอยู่บ่
ปลูกอยู่สวนนางอยู่บางงอก
มีจักได้จักต้น
ขึ้นหันสามสี่ต้นปลูกหลายว่าแต่ว่า
โอ้มันขึ้นให้สามสี่ต้น
<laughs> บ่ได้ทางงามอ่ะ
ลอง อืมลองเอามะเงาะมาใส่แล้วก็เอามักทุเรียนมาใส่ลองเบิ่งมักทุเรียนต้องได้แหละแต่ว่าต้อง
แม่
ต้องรดน้ำตลอดมักทุเรียนมันมักน้ำ
เออมักทุเรียนมันอาเข้มก็บ่ฮู้
ถ้าปลูก
สวนนางหาน่ะ
อืมอืม
มันสบาย
มันเย็นเลยเนาะ ปลูกไว้ปลูกได้ได้ที่จริงแล้วมันปลูกได้ดินอยู่แถวนี้นะมัน
มันเย็นอากาศมันเย็นแต่เราก็ต้องได้รดน้ำเด้เนาะ
อากาศมันเย็น ดินมันก็งาม อยู่จากกันจะคนแม่แม่ย่าก็อยู่ป่ะ
อยู่อยู่เบิดซุคนเลย
มันทุกคนเลย
<laughs>
อยู่บ้านเรือแต่พวกอัน
บ่มีใครอยู่อยู่เฮือนอยู่บ้านเท่านั้น
เอาแล้วอัน พ่อผู้แม่ย่าของอันนั่นเลย
อาเข้ม
อืม
อยู่ไปเวียงแล้ว
อ๋อไปอยู่ไปด้วยลูกสาวแล้ว
แม่น อืมไปโดนเติบแล้วดิเขาเดือนปลายแล้ว
เออ ก็เลยบ่มีคนอยู่งาน
แม่นบ่มีใครอยู่มีแต่อีพ่นอยู่นำแม่มของ
แล้วลุงอันลุงพันธุ์นะเด้ อยู่ให้ปะ
พันอยู่ไห้
ว่าสิแวะลิ้นน้ำลาวอยู่
อยู่หันแหละฟ้องก็อยู่หัน
แล้วมีมีแต่ลูกไผ่เรากับเมียเราหั่นเลี้ยงหลานน้อยเนาะ
อืมอยู่บ้าน
เออสองพ่อลูกเรามาเฮ็ดให้
แม่น
<laughs> โอ้แห้งแล้วที่เพิ่นปีนี้ สองเท่าสองคนสองพ่อลูก
<laughs> สู้ตาย
<laughs> ให้เขาบักกว้าง
เลี้ยง เลี้ยงหลานสองคนอีก
ให้เขาบักลาเอาขนม
เออ
กินขนม
แล้ว
น้องมินนี่ได้กินขนมจะบอกมาอยู่พี่น่ะ
จ้า ได้กินบ่
ฮะ
ได้กินแล้ว ได้กินเนาะลูกซื้อมาไว้แบบไหม
ได้กินอยู่เนาะ เออซื้อมาตุนไว้
ซื้อมาไว้
โบซันละอยู่บ่ได้เนาะ
แม่น <laughs> ให้มาบานตลอดว่าซะจัง
<laughs> เออ ให้เมื่อบ้านให้พาเมื่อ
เออ
พาเมื่อซื้อขนม
มีน้องคาเด้
อู้สะอ่อนนอกค่าพี่น้องไงสะอ่อนนอกค่า มีแต่น้อยใหญ่ๆงามๆมึงดูนี่
เออ
มันดินมันงามเด้ค่าป้าเด้นี่เนาะ
อืมค่าธรรมศาสตร์อะไรบ่ได้ปลูกค่าป้า
ค่าหลวงบ้านเราเอิ้นค่าหลวงสมัยอ่าคนที่เจ้าได้ลูกอ่านลูกน้อย
อืม
แม่ลูกอ่อนก็เจ้าเสียหัวมันนี่ เอาไปมกเผาไฟแล้วก็เอามา เอามากินกับอัน
กับเกลือ
กินกับเกลือกับน้ำปลาเนาะ
เออ
กินได้แต่แบบนั้นเพราะว่าแม่ม่านก็เจ้าสิคล่ำ
เกลือน้ำปลาซีอิ๊ว
ก็เจ้าสิค้ำกินกับข้าวเหนียวค่อยก็ยังเคยกินกินน้ำแม่ค่อยแม่ค่อยอันเราเฮ็ดให้เรากินเลยมีมีน้องน้อยเด้
เออแซ่บ
แซ่บนะค่อยก็ยังเคยกินแต่เทื่อนั้นเทื่อเดียวแล้วก็บ่ได้กินอีกเลยอยากลองกินอยู่
<laughs>
สบายดี
นี่
มาเลาะเล่นรอเที่ยว มาแต่ละเทื่อละตัวตลอดว่าสิมาหาละ บ่ได้มาจักเทื่อละมื้อนี้มา กระเทือนมาละมาให้ฮอตซะมื้อนี้ว่ะ
อืม
ตัวกระเจ้าหลายเทื่อแล้วว่าสิมาเล่นนำบ่ได้มาจักเทื่อ
มายามได้ว่า
อืม นี่น้ำเดี๋ยวว่า
ฝนบ่ตกบ่ทางนี่เมื่อคืนนี่
บ่อยู่บ้านตก
โอ้อยู่บ้านลมก็มาแห้งพายุ หลัง
มื้อเช้านี้คือสิตกระเบิด
หลังคาจนปืด
เนาะ
อยู่แถวหลักห้าสิบแปดกับเฮือนนั่นนั้น ตลาดได้เว้าบ่เป็นเว้าบ่เก่งล่ะ ไปทางใดก็บ่กล้าถามละอายเด้เขาอายถามครอบครัวมีแต่พี่น้องกับเจ้ามาเลยพี่น้องกันมาเลยสามสามครอบครัวอยู่นี่อยู่อันเทิงผู้พุ่นก็มีอีกครอบครัวหนึง
ซ้ำสี่ครอบครัว
อันเฮ็ดหยังมื้อนี้สิเจ้าปลูกหยัง
บ่ได้ปลูกมีแต่ค่าหญ้า
เออมีแต่ค่าหญ้าไว้
ค่าหญ้าไว้มื้ออื่นสิฮื้อให้
เออ
บ่ได้ปลูกหยังเทื่อ
ยังบ่ได้ปลูกหยังเนาะ
บ่
ยังบ่ฮอดยามมัน หากเดือนหากเดือนสี่
ถ้า ถ้าฝน ถ้าฝนลงมาแล้วสิเจอเขาปลูกมักเลย
เดือน คำมาปลูกตอนนี้ก็ผู้ดีฮอดเดือนห้าแล้วบ่มีฝนแล้วก็ตายหมดละเข้า
แม่น
<laughs> พวกเข้าพวกมักเดือยแต่บ่มีฝนมามันไว้ใจบ่ได้เด้มันต้องฮอดยามมันคักๆก่อนจังปลูก
อืม ถ้าฝนลงแน่
มีของค่อยอันนี้ เว้าเป็นๆเน่นกูน้อยๆนี่
เว้าเป็นเป็นแต่บ่กล้า
คันฮู้จักคันเรื่องนี่แฮงเต็กแฮงเว้าเก่ง อันนี้ยังบ่เลิกเรื่องนี้ตอบนำก็บ่ทันพุ่นละ ถามมันถามนี่ล่ะ
แม่แม่
ชื่อป่ะชื่อค่อยได้อยู่บ่ฮู้จักอยู่บ่นี่
อยู่บ้านเดียวกัน
อยู่บ้านเดียวกันเนาะเฮาอยู่บ้านเดียวกันเนาะ
มาซื้อขนมนำตลอด
เออเคยเห็นป่ะ เคยเห็นค่อยเนาะ <laughs> บ่คิดฮอดน้องแฟดบ่
จ้ะ
คิดฮอดน้องแฟดอยู่บ่
แม่
อืมคิดฮอดบ่ บัดเมื่อเมื่อเล่นกับน้องแฟดเนาะ
โอ้ย
เขี้ยวงามเด้นี่
มื้อนั้นจะไปห้าว
เขี้ยวสองเล่มทั้งหน้างามเด้
ยังยังตายังรอดหนีเลย
อืม
นี่ ยังหนีเลย
เขี้ยวงามเขี้ยวงามแต่น้อย
ตายิงไหม
จังไรก็สิร้อนอ๋อ
ยิงตาร้อนเลย
เขี้ยวงามแต่น้อยเขี้ยวดวงตาแล้วเป็นอะไร
เดี๋ยวว่อง
เขี้ยวข้างพอเขี้ยวเจออย่างนี้
เขียวเขียวอันมาออกมาแล้วเด้เขียวไอตาน่ะบ่ร้อนไปแล้วเด้ เออ
มันไปเบิดเอ้ย
อืม
เดี๋ยวหลุดร่อนนี้แหละ
จังไรก็ร้อนแถวนี้อ่ะ
เมื่อลิ้นน้ำพอเท่าไม่เท่าอยู่บ่
ไปเนอะ ปีนี้ก็ไปลิ้นน้ำพอเท้าเนี่ยสงกรานต์ปีนี้นะแล้วก็มาแว่นนี่เลย
เอาเราค่อยมาตอนนั้นเราบ่สบายเราเป็นแข้งเรา
เป็นบาส
เศร้าละ
ยัง
เอายังบ่เศร้าป่านนี้
ก็เราเราอัน เราไปตับบาสท่านแทเป็นแต่ดุดแล้วแต่เราไปตับยังบ่ดีเฮือ
โอ้ยังบ่เศร้าคาด
อันนี้
คือว่าแหละมันนั่นเนื้อหนังมันนั่น
มันโดนแล้ว
มันโดดแล้วอย่างกับอายุหลายแล้ว มันบ่คือเด็กน้อยเด้ผู้เฒ่าเวลาได้เจ็บได้เป็นนี่อู้ข้างรถ
ลงไปลุ่มบ่
ไปเบิ่งน้ำตกเลย
ไอเป็นนั่งเด้ เบิ่งน้ำตก
ไปทางใดดวงตา ไปทางใด
อันนี้
ขึ้นไปหาเราก่อน ไปไปงานก่อน
เป็นไกด์นำทาง
เจ้าที่
เจ้าที่
อันนี้เป็นตู้ของเงินของหมอซ้อยอะไรเนาะ
เออ
ผมมาเฮ็ดครับ เศร้าแล้ว
โอ้น้ำยูน้ำใสก็ใช้จังสีได้พี่น้องไงคักขนาดเลย
เรื่องคนตัว เด็กเจ้าก็หักตาไว้อยู่เด็กเด็กต้นตาวเลย
มันเก่งก็เฮาดังหาจุดนี่มันก็บ่ได้เสียของเฮา
ตาวตัวนี้เราเป็นตาวอันตาวแบบใบมะพร้าวนะเนาะ
แม่น
ผักไหม ตาวตัวนี้ต่างหากตาวต้นมาตัวนี้ต่างหาก แต่กินได้คือกันแต่ว่ามากมันเจ้า ตาวที่มากมันตาวตัวนี้ แต่ว่าหัวยอดมัน
โอ้เทียงเป็ดนำพี่น้องไงคักขนาดเลย โอ้รถไปบ่ได้เด้อตอนนี้
ตัวย่างอย่างเดียว
เดี๋ยวบ่โตจะพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งอ่าครัวเฮือนอยู่เทิงพุ่นก่อนพี่น้องไง เห็นว่ามีครัวเฮือนนึงอยู่เทิงแล้วเดี๋ยวบ่โตจะพาพี่น้องไปเบิ่งว่าเป็นแบบใด
รถนี้ก็เลยตั้งใจมาให้ฮอดรถนี่ โอ้ไก่หลายเนาะ เลี้ยงไก่
ให้เพิ่งลงมา
กินข้าวกับเต๋อ
ตั้งไหม
ตั้งเลย ตั้งคนเมื่อแล้วเนาะ
มือส่งโอ้ค่อยซิ่งเหรอ
เออมาส่ง ส่งเฮียน ขอบใจ
อายเอาไหม
เลยเด้อ
เออเพิ่นเอา ล้านมานำ
คนเดินมาสิตัดให้ก็ดอก ปกติ ปกติค่อยเอามา
คักนะพี่น้องอยู่จังซี่ มีเรือหลบไกล คักเลย ใส่เป็นไม้ไผ่หมดเลยพี่น้องไง คือว่าคักก็เลยอยู่จังซี่ อยู่กับธรรมชาติอยู่กับไผ่สวนพี่น้องไงอยู่กับสัตว์เลี้ยง
อ๋อ
โอ้โห จะอยู่เว็บนี้เลย
เอ้ยอันนี้เอามาพ่อกินเลย
สังเกตเบิ่งแล้วเหือนนี้สร้างด้วยไม้ไผ่หมดพี่น้องสร้างด้วยไม้ไผ่
คักว้าหน่อไม้ยามนี่นะ อืมฟอกแล้วก็ ฟอกแล้วก็ทุบ
เดี๋ยวว่าตัวจะพาพี่น้อง
แกงแต่ให้มาอ่านทุบเอา
เลาะชม
มาสั่นให้
อยู่ไส
จักเอง
อยู่ถึงนี้เนี่ย
ทุบเอาดีกว่า
โอ้แม่นแหละ <laughs>
อันนั้นมักม่วง
ห่างแต่นะพี่น้องดีแต่น้องเขาจะบอกกันคันว่าจังสันนี่น่าจะ
เฮ็ดหยังมันนี่บ่เฮ็ดเวียก
บ่เลื่อนนะพี่น้องนะ ห่างแต่อยู่ถึงนี้เลย
ไปฮื้อให้ เออ โอ้ให้เจ้าละตัวนี้นี่เนาะส่วนเจ้าเนาะ
บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยพี่น้องบรรยากาศยามแลง
โอ้
ป้าจะย่างคุณป้าจะย่างอันคุณก็แม่นหมด มันขึ้นไปคุณไปห้าดินอันที่เจ้าซื้อคุณยังโม่โม่นึง
ยังมี
อืม
ประมาณจะประมาณจะไร่นี่
เป็นเป็นปลาไก่ สองก้าม เอารวมหมด
เกือบร้อยไร่หรือว่าร้อยกว่าไร่ดี
แกได้ขนาดเลยพี่น้อง
แล้วถามนะ
น้ำหาใส่ก็อยู่ลุ่มเพื่อเลยพี่น้องไงใส่น้ำธรรมชาตินี่เลย คักขนาดเลย อยู่เว็บนี้ก็ถือว่าคัก
ที่ได้กว้างไร่เลย หน้าซองให้ บ่แม่นที่แก่ซากนะสี่สิบเมตรสี่สิบเมตรคนสี่สิบเมตรละหนึ่งไร่ ตามนั่นแหละหกไร่ แต่ว่า
ลูกไก่เว็บนี้เลยคักขนาดเลยพี่น้องไง เลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่อยู่พีนี่เลย
มันบ่มีเลยบ้านเฮาน่ะอยู่ที่เขาก็บ่ซื้อแล้วเนาะ อยู่บ้านเฮามันบ่มี
ปลูกมะเขือไว้นำพี่น้องไง ปลูกมะเขือไว้นำได้ก็กระเตมาก็ถือว่าเฮ็ดลาบ มะเขือเหนียวสามารถใส่ได้หลายเมนูพี่น้องไงถือว่าจะต้มอย่างเดียวก็ถือว่าดีคือกัน
เออเราก็อยู่
ต้มมาตำหรือว่า
ลงไปแว่เรือ
อบหรือว่าอ้อในใดก็แซ่บพี่น้องไง มะเขือนี่เราเฮ็ดถูกวิธีมันก็แซ่บคือกัน หรือว่าใส่ลาบใส่ซอยก็ถือว่าดี ไก่ก็หลายขนาดเลยพี่น้องไงเราอยู่เว็บนี้เราเลี้ยงไก่ถือว่าคักขนาดเลย มะเผ็ดก็ปลูกไว้พี่น้องไงมะเผ็ด
ทางบ่อนบ่อนลุงเวียงแล้วเอามักสลีไป
โอ้พี่น้องไงทางนั้นก็จะเป็นหน้าผ้าเด้อพี่น้อง หน้าผ้าอยู่ถึงหั่นเลย
ขึ้นไปว่าเรา ลง มาอีกบ่
จะเป็นผ้าเท่านั้นพี่น้องนี่แต่ว่าเฮ็ดให้อยู่สวนนี่เฮ็ดบ่ได้เลยเด้พี่น้องมันเป็นผ้า เอาเฮ็ดยาก นี่แต่ว่าเฮ็ดอยู่ทางนี้พี่น้องเอ้ยทางนี้ก็ถือว่าดินก็ถือว่างามอยู่พี่น้องเอ้ย
แล้ววันนี้เวลาเขาดุเขาย่างแบบว่า
นกก็หลายขนาดพี่น้องเฮามาเป็นบ้าน ที่ตั้งอยู่ในกลางป่าจังซี่นี่ถือว่านกนูนี่ถือว่าหลายเลยพี่น้อง นกนูไก่พี่น้องเอ้ยไก่หมู มากะไก่พี่น้องเอ้ยถือว่าคักคักคักขนาดเลย ทางที่เราลงมาก็จะแม่นทางตอนนั้นพี่น้องเอ้ยเอารถปะอยู่เทิงหมดเลย ก็ย่างลงมาทางนี้ โอเคพี่น้องเอ้ยในมื้อนี้นั้นบ่โตก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยพาพี่น้องมาเที่ยวชมเบิ่งบรรยากาศ อ่าตามบนดอยแล้วก็มาเยี่ยมยามอ่าหมู่บ้านชนเผ่าลาวพี่น้องเอ้ย ปกตินี่มีแต่ว่าบ่โตพาพี่น้องไปหมู่บ้านชนเผ่าเมียนหรือว่าชนเผ่าม้งพี่น้องเอ้ย แต่มามื้อนี้นั้นบ่โตก็พาพี่น้องมาหมู่บ้านชนเผ่าลาวพี่น้องเอ้ยที่ตั้งอยู่ในกลางป่าเป็นสนามเนาะพี่น้องเป็นสนามลาวมาตั้งอยู่ในกลางป่าเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่พี่น้องเอ้ยเลี้ยงเป็ด แล้วก็เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้เขาให้นำไปจังซี่เลยบรรยากาศทางหลังบ่โตก็ถือว่าคักพี่น้องเอ้ยเป็นผ้าเป็นหลังผ้าทางนี้เลย โอ้โหเดี๋ยวนี้ก็เป็นเวลาตอนแลงกันแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่โตก็ จะได้ขอตัวอ่าอำลาพยากันไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไว้เจอกันได้ไหมในมื้อหน้า อี พี หน้าพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้นั้นสบายดี